แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เสาร์ที่ 21 กันยายน 2567 เราจะมาอัปเดตวิธีเช็คว่าเราผูกพร้อมเพย์แล้วหรือยัง และถ้าผูกกับธนาคารใดสำหรับกลุ่มเปราะบางล่าสุดที่จะมีการโอนเงินกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ โดยจะเริ่มโอนตั้งแต่ 25 26 27 และ 30 กันยายน 67 นะคะ ผู้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและกลุ่มคนพิการ เป็นกลุ่มเปราะบางเฟสแรกที่จะได้รับเงิน 10,000 บาท ในรูปแบบของเงินสดนะคะ โดยรัฐบาลจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลัก บัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์จะเป็นธนาคารของธนาคารอะไรก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่ากับว่า 1 หมายเลขบัตรประชาชนผูกได้ 1 บัญชีเท่านั้น ไม่สามารถใช้พร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์มือถือนะคะ ส่วนผู้พิการไม่ต้องผูกพร้อมเพย์เพราะว่ารัฐบาลมีฐานข้อมูลรายชื่อของผู้รับเบี้ยพิการอยู่แล้ว โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีนั้นได้เลย โดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมยกเว้นสำหรับใครที่บัตรผู้พิการหมดอายุ ท่านต้องไปต่อบัตรผู้พิการใหม่นะคะ ซึ่งล่าสุดก็มีการขยายระยะเวลาการต่ออายุบัตรออกไปนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ เช่นเคย ส่งกำลังใจแอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาดูวิธีเช็คพร้อมเพย์ว่าผูกกับธนาคารใดนะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอะไรนะคะ เนื่องจากอาจจะผูกไว้นานจนลืม หรือมีหลายธนาคารหลายแบงก์เกิดไม่แน่ใจว่าผูกไว้กับธนาคารอะไร มาดูวิธีขั้นตอนเช็คง่ายๆนะคะ ท่านจะต้องมีแอปของธนาคารนั้นๆนะคะ โดยการเข้าไปที่แอปธนาคารที่คุณมีอยู่ แล้วไปที่เมนูพร้อมเพย์หรือเมนูอื่นๆนะคะ แล้วแต่ธนาคาร ระบบจะแสดงรายละเอียดว่า หมายเลขพร้อมเพย์นั้นผูกกับธนาคารอะไร และแจ้งว่าเป็นเบอร์โทรหรือเลขบัตรประชาชน จากนั้นลองโอนเงินเพียง 10,000 บาท โดยใช้หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ ลองโอนเงิน 1 บาท ถ้าเงินเข้าบัญชีให้เช็คในแอปธนาคารที่รับเงินนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้รู้แล้วนะคะว่าเราผูกไว้กับธนาคารใด มาดูวิธีเช็คพร้อมเพย์ที่ผูกบัตรประชาชนนะคะ อันดับแรกก็ต้องเข้าไปที่แอปธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์เช่นตัวอย่างเป็นของธนาคารกรุงเทพ จากนั้นเลือกเมนูเพิ่มเติม จากนั้นไปที่บริการอื่นๆ เลือกพร้อมเพย์ระบบก็จะแสดงข้อมูลการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนว่าเราผูกไว้กับธนาคารใด หรือผูกหรือยัง